ากเลย ดอกไม้กุหลาบ เยอะเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อพ่อแม่จ๋ารู้ไหมคะว่าดอกกุหลาบสีขาวความหมายว่าอะไร รู้ไหมคะ ความรักที่บริสุทธิ์ ใช่แล้วนะ น่ารักมากเลย จริงๆ หนูชอบดอกกุหลาบมาก มันมีความหมายนะคะ ขอบคุณมาก เอารับคุณแม่ก่อน <laughs> มัวแต่ห่วงพูด ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ คนสุพรรณนะคะ ใกล้ๆกันค่ะว่าหนูคนเมืองกาญ หนูไม่ใช่คนสุพรรณ <laughs> แต่แต่คนคนใกล้กัน พูดเนอเหมือนกัน ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ท่านด็อกเตอร์มา โอ้ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ น่ารักจังเลย ขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์พรชัยนะคะ จำชื่อได้แม่นแล้วนะคะ มาบ่อยๆ <laughs> ก็เลยจำชื่อได้ เลขาธิการนะคะ ขอบคุณค่ะ สอวน นะคะ แล้วก็เป็นวิชาการนะคะ ขอบพระคุณมากจ้าสำหรับดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางดอกกุหลาบผลัดกันนะคะ มันน่าจะมีเยอะถือไม่หมดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ อะไรนะคะ อมตะ ที่ไหนคะ อ๋อ เดี๋ยวหนูจะไปเล่น ชลบุรีใช่ไหมคะ อ๋อ หนูรู้แค่ว่าชลบุรี หนูไม่รู้ว่าที่ไหน ขอบคุณค่ะคุณพ่อ โอ้โห โอ้โห คุณพ่อแบงค์สีอะไรคะเนี่ย แบงค์
ตาบอดสี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งสติก่อนโห เพิ่งเริ่มงานเองอะแทงโดนซะแล้วเรา อาจารย์หาช่วยด้วย อาจารย์บอกว่าตาบอดสีอ๋อไม่ใช่ พูดผิด คุณพ่อบอกตาบอดสี ย่าไม่มาด้วยวันนี้เสร็จเสร็จโจร ย่าไปศึกพระค่ะวันนี้ เมื่อกี้โทรหาย่านะคะ ย่าถ่ายให้ดูลูก ไอทิศที่ไหนเนี่ย เอาขำกันนะคะ หัว หัวแบบว่าไม่มีผมเลยค่ะ พ่อหนูคิ้วก็ไม่มี ไม่รู้ไปทำอะไรมา น่ารักเชียว ขออนุญาตถ่ายกรุงเทพมหานครจ๋า น่ารักมาก เสียงดังกว่านี้ได้ไหมคะ คนกรุงเทพตลกเหมือนกันนะคะเนี่ย กรุงเทพมหานครจ๋า เพลงเพราะไหมจ๊ะ เสียงตบมือให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ พอถามว่าเพลงเพราะไหมเงียบกริบเลย วันนี้นะคะ วันนี้หนูต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ผู้บริหารนะคะของโตโยต้าวัด โตโยต้าบัสใช่ไหมคะ สาขาวิภาวดีใช่ไหมคะ เมื่อกี้ได้อ่านจากคลิป ขอบพระคุณมากๆเลย มีหลายสาขาด้วยนะคะ ก็หนูอยากจะบอกว่ารถตู้หนูเนี่ย ก็คือยี่ห้อโตโยต้า รถตู้พ่อแขกแม่หนิงที่เพิ่งถอยมาใหม่ให้ทีมงานนั่งเนี่ยก็ยี่ห้อโตโยต้า ฟอร์จูเนอร์พ่อแขกขับอยู่ ก็โตโยต้า เพราะฉะนั้น จะมีบัตรน้ำมันสักสองสามใบไหมคะ ส่วนลงส่วนลดอะไรเนี่ยเผื่อวันนี้แบบ อยากจะออกรถใหม่ <laughs> หนูอยากจะถามว่า เอ่อมีเอาผาดที่ไม่ได้ใช้จอดทิ้งไว้บ้างไหมคะ เดี๋ยวจะเอาไปใช้ต่อค่ะ จะขอยืมสัก สองสองสามเดือนนะคะ มีสักสองสามคันไหมคะ จอดแบบไม่ได้ใช้แล้วอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ย ขอบคุณผู้ใหญ่โตโยต้ามากเลยนะคะผู้บริหารแล้วก็เห็นบอกคุณครูว่า อยากจะสนับสนุนทุนการศึกษาให้หนูด้วยนะคะต่างหาก แต่หนูก็ไม่ทราบจำนวนว่าเท่าไหร่ แค่หนูได้ทราบว่าผู้ใหญ่เนี่ยของทางโตโยต้านะคะอยากสนับสนุนทุนการศึกษาหนู แค่นี้หนูก็ดีใจมากๆแล้ว เสียงปรบมือดังๆให้โตโยต้าจ้า โตโยต้าบัสวันนี้ใครมาดูหนูต้องแบบเอารถกลับมือติดบ้านไปนะคะ ช่องต้นข้าวอยู่ไหนกล้องหนูกล้องนี้ แล้วก็ตรงไหนอีกตรงนู้น นี่นะคะ ช่องต้นข้าวตอนนี้คนดูอยู่ หนูไม่รู้ว่ากล้องไหน กล้องไหนออน เกือบ เจ็ดพัน คนนะคะ เกือบ เจ็ดพัน คน ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงนะคะ ว่า ถ้าจะซื้อรถก็ต้องโตโยต้านะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ พี่ๆพนักงานไม่ตบมือให้หนูเลยหนูช่วยขายของอะไร ต้องจ่ายค่าพรีเซนเตอร์เพิ่มเติมให้หนูแล้วล่ะค่ะ โอ้มีเสียงแต่ด้วย ตายละ จริงๆพรีเซนเตอร์ต้องเข้าตั้งนานแล้วค่ะ เพราะหนูมาร้องงานโตโยต้าเนี่ยบ่อยๆหนูไปแทบจะครบทุกสาขาแล้วมั้งคะเนี่ย กราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ของโตโยต้ามากๆนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยหนูก็ พร้อมนะคะ ยินดีเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะคะ จะได้รถฟรีไปขับสักสองสามเดือน แซวหยอกหยอกนะคะอ่าหนูมีเพลงเพราะๆมาฝากป้าแจงเขาเรียกป้าแจงนะคะนักร้องแก้มแดงจุ๊บแจงแจงจัง นักร้องคนนี้ค่าตัวแพงแล้วไม่ค่อยมีใครจ้างเลย เฮ้ย รับทิป เรียกป้าแจง ขอบคุณค่ะป้าแจง รับทิปเสร็จแล้ว ต้องเอาเข้ากองกลางแล้วนะ ไม่มีนะไม่มีเข้ากระเป๋าส่วนตัวนะ ป้าแจงขำนะคะ พ่อแม่แม่จ๋า หนูรู้สึกเขินๆเก่งๆยังไงบอกไม่ถูกนะคะวันนี้เฮ้ยอะไรคะเนี่ยบินได้ด้วย เพราะว่าปกติเนี่ยอาจารย์ขา อาจารย์ อาจารย์เก่งเหมือนหนูไหม เก่งนะคะ อาจารย์บอกไม่เก่งก็บังคับให้กูเก่งทั้งนั้นแหละ อาจารย์บอกไม่เก่ง มันมันเชี่ยวชาญแล้วอะน่ะ มีหนูนี่แหละคนเดียวที่เก่งนะคะ อาจารย์คงไม่เก่งกัน แต่ปกติอะหนูเหมือนร้องแค่แบบงานวัดเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบเวทีสูงๆ คนดูก็จะแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่อันเนี้ยเหมือนแบบมีหนูเห็นหน้าพ่อให้แม่ชัดเจนมากเลย หนูก็เห็นว่ายืนท่าเนี้ย แล้วก็เคาะจังหวะแบบเท้าเคาะจังหวะตามหนูก็แบบร้องตรงจังหวะปะวะ <laughs> ก็มีอะไรแบบเกรงๆนิดหนึ่งนะคะ เกรงๆหน่อย แล้วก็อากาศไม่ร้อนนี่มันก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ปกติแบบเหงื่อต้องออกนะคะ เพราะว่าร้องแบบงานวัดนะคะ วันนี้ร้องในห้องแอร์ก็รู้สึกแปลกๆนิดนึง รู้สึกเย็นเย็นสบายจ้ะ ทำไมมันเสียงดังจังอะคะ แซวชอบแซวนะคะ เพื่อความสวยงามของภาพเนาะ จะได้เก็บแบบทั่วถึงนะคะ มุมสูง วันนี้หนูขนเพลงหวานๆมาฝาก สถานีเพลงหวานขนมาเยอะเลย เต็มสต็อกเลย พ่อแขกก็ชี้อยู่นั่นแหละค่ะ เขาคงสงพ่อแขกคงสงสัยอะ อยู่นิ่งๆได้ไหมคะ เฮ้ยกระโดดได้ด้วย พ่อแขกเย็นนี้เราอยู่ไหนอะคะ เฮ้ยเฮ้ยระวังล้มนะคะ ระวังล้มนะคะ <laughs> Energy ตัวนี้ไม่สู้ตัวนู้นเลยอะ นี่ถ้าจะให้ติปพึ่งให้ยังไงคะ ให้ติปโอนสแกนได้ไหมคะ รับสแกน น่ากลัว เขามาอยู่ใกล้หนูหนูกลัว เฮ้ย เขาหัวแตก <laughs> ป้าแจงเอาแบงค์ร้อยไปใบให้พึ่งสักหน่อย นี่ไม่เป็นไรหนูแบ่งให้พึ่ง อย่ามาอยู่ใกล้หนู หนูกลัว อุ้ยตังใครหล่นคะเนี่ย เหมือนจะเป็นดังเรานะคะ <laughs> ให้ติปพึ่งได้ไหมคะ ติปรับพึ่งไหมคะ เอ้ยพึ่ง วันนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ติปรับพึ่งไหมคะ พึ่งรับติปไหมคะ รับเนาะ พึ่งอย่าทำอะไรหนูนะ อ่ะ หยิบเฉยๆ เออ ลีลาจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ รับไหม รับสักที ไม่ให้ละ ลีลา <laughs> วันนี้หนูว่าหนูไม่ได้ร้องเพลงหรอก ทะเลาะกับพึ่งอยู่เนี่ย ไม่ ไม่ อันนี้คือไม่เอา เอาหน่อย โอเค อุ้ย จับมือหนูด้วย ต้องให้อีกคนหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวน้อยใจเนาะ เต้นให้ดูก่อน อ๋อพอแล้วค่ะอาจารย์ สงสาร พอพอแล้ว จบแล้ว ถ้าจะเต้นขนาดนี้หนูกลับแล้ว จะให้พึ่งลุกขึ้นมาโชว์เลยเอ้า นี่ค่ะ ขอบพระคุณมากเลย อ๋อ หยิบหยิบหน่อยได้ไหมคะ หยิบ <laughs> ไม่เห็น หยิบหยิบ อาจา มันจะไม่ได้ร้องเพลงนะเราอะ อ่ะ รับหน่อยค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ สวย ขึ้นเวทีด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณค่ะ แชะ ขอบคุณค่ะ เสียงตบมือหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เขามีแต่โอ้โหนักร้องเชิญพิธีกรขอบคุณมากค่ะน้องคนสวยของเราเก่งมากๆนะคะเพราะมากๆเลยแล้วก็คือกำลังใจล้นหลามมากๆก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตสอบถามก่อนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะน้องต้นข้าวค่ะพี่พี
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เอฟ ซี โอ้โหแต่ละท่านมาให้กำลังใจกันตั้งแต่เช้าเลยทักทายแฟนคลับสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วทักทายไปแล้วเมื่อกี้ใช่
ไปแล้วรอบนึง entertain ตลอดทั้งรายการ
รู้สึก <laughs> ค่ะ เอ่อก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาโตโยต้านะคะปลื้มใจมาก
ค่ะ
แล้วก็จริงๆไม่ค่อยได้มีโอกาสเอ่อเข้ามากรุงเทพนะคะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะมีแฟนเพลงเยอะไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราก็อยู่ตามจังต่างจังหวัด
อ
เพราะฉะนั้นก็เลืยต้องขอบคุณขอบพระคุณนะคะโตโยต้ามากๆเลยที่อ่าให้อ่าให้หนูได้มาเมืองหลวงในวันนี้นะคะมีโอกาส
ม
เด็กบ้านนอกเข้าเมืองกรุงครั้งแรก
ค่ะอืม
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณโตโยต้ามากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ถึงจะแบบนานๆเข้ามาทีพอคือเห็นบรรยากาศการต้อนรับที่แบบหนาแน่นขนาดนี้เราก็รู้สึกอบอุ่นปลื้มใจถ้าอย่างนั้นพี่มีคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะอยากจะถามน้องต้นข้าวค่ะว่าหนูร้องเพลงเก่งขนาดนี้อยากจะรู้ค่ะว่ามีวิธีการแบ่งเวลาไหมเพราะว่าปัจจุบันก็คือต้องเรียนไปด้วยแล้วก็คือซ้อมร้องเพลงประกวดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนักร้องนักเรียนที่เขาเรียกกันนักร้องนักเรียนค่ะ
ค่ะ อะไรนะคะ นักร้องนักเรียน่เสียงเพราะมาก
ใช ก็ ค่ะ
ค่ะ
ก็แบ่งเวลาใช่ไหมคะแบ่งเวลาก็
ใช่ค่ะ
หลังจากเลิกเรียนเนี่ยเราถึงไปงานกัน
ค่ะ
ก็แล้วพอมีเวลาว่างเนี่ยค่อยทำการบ้าน เวลาว่างที่เราแบบว่าไม่ได้ไปงาน
อืม
เพราะเราก็จะมีวันหยุดอยู่ค่ะหนูก็ไม่ได้ไปงานแบบตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีวันว่างมีวันหยุดก็ตามการบ้านก็จะมีเพื่อนสนิทเลขาที่อยู่โรงเรียนก็
ช่วยช่วยอืม
คอยส่งหัวเราะอะไรคะคุณแม่ คุณแม่หัวเราะมีเล่ห์ไหนมากเลยค่ะ
ก็คือต้องช่วยช่วยกันเพราะว่าตัวเราเองอืม
ก็ ใช่เพื่อนก็ส่ง ส่งงานให้นะคะแล้วก็พอคอยติดตามการบ้าน
ค่ะ
อ่าก็จะเป็นเวลาของการทบทวนเพลง
เก่งมาก
ทำงานการบ้านเสร็จนะคะก็จะเป็นการร้องเพลงซ้อมเพลงกับคุณนิวอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะอืมถ้าอย่างนั้นแล้วอย่างเงี้ยพี่ถามหน่อยค่ะว่าเราซ้อมขนาดนี้ครั้งต่อไปหรือว่ารายการต่อไปที่ไหนคะที่เรากำลังจะต้องแบบเตรียมตัวครั้งใหญ่
ค่ะ ตอนนี้หลักๆก็จะเป็นงานคือเอ่อที่เจ้าภาพว่าจ้างไปตามจังหวัดต่างๆนะคะก็ยังอยากพบเจอกับพ่อแม่ให้ทั่วก่อน
อ่าก็มีเดินสาย ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนโครงการที่จะเป็นรายการแข่งขันหรือว่าอะไรตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
โอเค
เพราะว่าเรียนหนักด้วยไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็งานเยอะด้วยจริงๆอ่ะหนูแบบอยากเจอพ่อแม่ให้ทั่วจังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ
ทั่วประเทศเออใช่ค่ะ
ทั่วทั้งประเทศเลยเดินสาย อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเป้าหมาย
ค่ะ พอทั่วประเทศแล้วก็
ค่ะ
อยากไปนอกประเทศด้วยค่ะ
อ๋ออันนั้นคือความฝัน
ลุ้นอยู่จะมีใครจ้างหนูไปไหมนะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นความฝันของน้องอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีก็ นอกจากนี้นะคะ มีพี่ๆแฟนคลับให้กำลังใจกันแบบอุ่นหนาฝาคั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณเสริมสิรินะคะ ขึ้นมอบพวงมาลัยสวยๆ ให้กับน้องต้นข้าวนะคะ โอ้โหพวงมาลัย
โอ้
ใหญ่มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ หนักมากนะคะพี่แม่
ค่ะ
ไม่ไม่หนักค่ะ ไม่หนักพูดเล่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของเรายังไม่หมดเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
และสำหรับนะคะ ช่วงนี้รางวัลใหญ่เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังใจที่สำคัญค่ะ ขอเรียนเชิญ
รางวัลใหญ่นี่เป็นพี่อันนี้ปะคะ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้เอากลับบ้าน
ใช่ไหม
อันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเอากลับไปด้วยเลยอ่า
ใช่ไหมหนูชอบ อ๋อ เขาไล่แล้วนะคะ ต้องมาอยู่บ้านหนูแล้วล่ะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
ค่ะ
คุยกับน้องไปแล้วสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องร้องเพลงเพราะๆกันต่อนี่นะคะ
ได้เลยค่ะ มีอีกหลายบทเพลงเพราะๆเลยรอฟังนะคะเนี่ย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจอยู่ทางด้านข้างเวที ขอส่งเวทีให้น้องต้นข้าวต่อเลยค่ะ
ได้ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือหน่อยจ้า น่ารักมากเลยนะคะ หนูเชื่อว่าในกรุงเทพนะคะ ก็จะต้องมีพ่อแม่พี่น้อง